คุณครูคอนใช้ ห้าหกสามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็จะมีความมาดแมน handsome นะคะ บุคลิกภาพจะดูขึงขังเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีมาดของความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะ บุคลิกภาพมาดของความเป็นผู้นำสูงมากๆ มันมาจาก หกสามห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะ เลขตรงนี้ถ้ามองแนวโน้มในเชิงทางโลก หรือว่าสายงานคุณครู ข้าราชการประจำก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรของความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเบิ้ลเบิ้ลรัวๆอย่าง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี้ยมันก็จะซ้ำหรือว่าย้ำค่าน้ำหนักตัวตนของคนที่ใช้เบอร์นั้นๆค่อนข้างที่จะชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะคะ เพราะฉะนั้นในความโน้มเอียงตัวตนของคุณครูคอนแก้วน้ำก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สักค่อนเบอร์นะคะ ก็หมายถึงคนที่มีมาดมีบุคลิกภาพภูมิฐาน โดดเด่นเป็นสง่าเดินไปไหนมาไหนเหมือนมีสปอตไลท์ไฟส่องหน้าฉันอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าที่การงานก็ขึ้นไวปรูดปาดหรือว่าบางทีมันหมายถึงคนที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ส่วนจะเป็นยศตำแหน่งเรื่องราวในรูปแบบไหนก็อยู่ที่บุญวาสนาหรือว่าอยู่ที่ความรู้ความสามารถที่เราสร้างเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันอาจจะหมายถึงความเจิดจรัสของชีวิตนะคะ ความเจิดจรัสของชีวิตแปลว่าอะไรได้บ้างนะคะ ก็ลองไปบวกลบคูณหารสระตะคิดดูนะคะ เลขหนึ่ง มันหมายถึงความเจิดจรัสหรือว่าความออร่าความภูมิฐาน พอมีเลขเก้ามาประกบอยู่เลขเก้าเขาจะกระพือความหมายของเลขหนึ่งให้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขึ้นนะคะ โดยรวมเบอร์นี้นะคะ เป็นเบอร์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเบอร์มงคลไม่ได้เหมาะกับทุกคน เราต้อง recheck ตัวเราเองก่อนว่าเรามีความโน้มเอียง หรือว่าเรามีความคาดหวังในชีวิตยังไง เราก็หาเบอร์ในรูปแบบนั้นมาถือใช้ ซึ่งถ้าเราได้ถือใช้เบอร์ในรูปแบบนั้นจริงๆ แสดงว่าเรามีแนวโน้มกรรมที่จะออกมาตามนัยยะความหมายของเบอร์นั้นๆจริงๆ เพราะอย่างที่บอกว่าเบอร์เป็นเครื่องมือในการอ่านดวงคน ถ้าเราได้ใช้เบอร์ในรูปแบบไหน แสดงว่าเรามีดวงหรือว่ามีกรรมในรูปแบบนั้นจริงๆนะคะ